สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amulet พระเครื่อง วันนี้ช่องของเราจะขอเอาใจพ่อค้าแม่ขายโดยเฉพาะครับ ซึ่งของขลังที่เรานำมาวันนี้จะช่วยเสริมในด้านการค้าขายดีทำให้สินค้านั้นโดดเด่นสะดุดตาลูกค้าที่ผ่านไปผ่านมา และวันนี้เราจะขอนำเสนอตะกรุดค้าขายครับ ตะกรุดค้าขายนั้นเป็นตะกรุดที่เสริมในด้านเสน่ห์เมตตาค้าขาย ตะกรุดชิ้นนี้นะครับได้รวมว่านเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมไว้เป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นว่านที่ช่วยในด้านการค้าขาย ไม่ว่าจะเป็นว่านรากราคะ ซึ่งเป็นว่านที่มีชื่อเสียงมากในด้านมหาเสน่ห์ทำให้ผู้ที่บูชานั้นไปค้าขายแห่งหนใด ก็จะทำให้มีผู้คนนิยม เหลียวมองตาม มีแต่คนชอบ นอกจากนั้นยังมีว่านสาวหลง ซึ่งเป็นว่านที่เสริมเสน่ห์ตามชื่อเลยก็ว่าได้ เพราะจะทำให้เป็นที่หลงไหลของเพศตรงข้าม เรียกได้ว่าหญิงใดเห็นเป็นต้องรัก ชายใดเห็นเป็นต้องหลง ซึ่งว่านสาวหลงนี้นะครับ คนสมัยโบราณเนี่ยมักจะพกติดตัวไว้ เวลาไปงานมหรสพต่างๆ เรียกได้ว่าพกกันไปแบบสดๆเลยทีเดียว ซึ่งจะช่วยเสริมเสน่ห์ให้แก่ผู้ที่พกพา นอกจากนั้นยังมีเครือเถาวัลย์หลง ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นสุดยอดมหาเสน่ห์ของขลังตามธรรมชาติที่หายากมาก เพราะว่าเครือเถาหลงนั้นนะครับ จะขึ้นอยู่ตามป่าลึก และจะต้องใช้ผู้ที่มีวิชาอาคมทำพิธีก่อนจะเข้าไปตัดมาได้ เพราะเป็นไม้เลื้อยเพียงไม่กี่ชนิดที่มีเทวดาสิงสถิตอยู่ ถ้าหากว่าคนธรรมดาเข้าไปตัด อาจจะทำให้หลงป่าได้ เพราะอาถรรพ์ของตัวว่าน ซึ่งถ้าหากว่าได้มาบูชาแล้วล่ะก็จะช่วยเสริมเสน่ห์ด้านเมตตามหานิยมได้เป็นอย่างดี สามารถนำไปใช้ในการจีบหนุ่มสาว การค้าขาย นอกจากนั้นนะครับยังใช้ได้ดีในด้านการพูด การเจรจา ทำให้ผู้พูดนั้นมีคารมคมคาย ผู้ฟังจะคล้อยตามได้ง่าย ถ้าหากว่าเป็นพ่อค้าแม่ขาย ก็จะดลบันดาลให้ลูกค้าติดใจ เหมาะกับนักธุรกิจที่ต้องนำเสนองานหรือว่าโครงการใหญ่ๆ มีพกไว้จะช่วยเสริมความมั่นใจและความเป็นสิริมงคล ให้กับผู้ที่บูชาได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ ซึ่งว่านทั้งหมดนี้เราได้รวมไว้แล้วที่ตะกรุดค้าขายดี ยังไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ตะกรุดค้าขายนี้ยังถูกปลุกเสกเพื่อเพิ่มความขลัง โดยหลวงตาน้อยวัดโคกสลุด อำเภอบางกระทุ่ม จังหวัดพิษณุโลกครับ เรียกได้ว่าตะกรุดชิ้นนี้เน้นทั้งด้านมวลสารและผ่านพิธีการเป็นอย่างดี วิธีใช้ก็ง่ายมากครับ เพียงแค่ก่อนจะออกไปทำงานหรือว่าขายของต่างๆ ให้ท่องคาถาบูชาตะกรุด รักษาศีลห้า ขยันทำงาน และตั้งมั่นในความดี เพียงเท่านี้นะครับ สิ่งที่ท่านปรารถนาก็จะสำเร็จดังใจหมายครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อบูชา ตะกรุดค้าขายเสริมเสน่ห์เมตตาของร้านเรา สามารถเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติม และดูรูปภาพชัดๆได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ หรือท่านมีข้อสงสัย สามารถเข้ามาติดต่อพูดคุยกับเราได้ผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้เลย และท่านสามารถสแกน QR Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของร้านเราที่มีสินค้ามากมายให้ท่านได้เลือกสรรเลือกชม ก่อนจะจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วย เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ ที่เรานำมานำเสนอนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ